อย่างต้องหวาน
เออ
ว่า
แซ่บเลยติ อันร้านไผ่ได้แกงให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โหเนื้อแซ่บบ่มาชิมดู
แซ่บติ
แซ่บ
แซ่บ
ชิมสิครับ
คือเรียกว่ายังบ่ได้เข้าเฮียนบ่เดือนเก้าพุ่นแล้ววะ
อืมเดือนเก้า
ยังโดนอยู่เด้ เพื่อสิได้เฮียนเนาะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะมาเฮือนอ้ายธงเพิ่นพี่น้องโดยตอนแรกกะไปเตาถ่านเนาะกับผู้วงเพิ่นแลพอดีเห็นพ่อเฒ่าเพิ่นขี่รถไถมาพี่เนาะอยู่เตาถ่านนะบ่มีคนพี่น้องเพิ่นไปตัดไม้ โดยก็เลยพ่อเฒ่าเพิ่นว่าสิมานึ่งข้าวอยู่พี่หั้นนะเพราะว่าเพิ่นมาข้าวไว้อยู่เฮือนพี่เนาะ เพิ่นเลยมานึ่งข้าวพี่น้อง เพิ่นมาได้ตัดไม้เนาะออกมาตัดไม้อยู่ป่าเพิ่นไปแต่เช้าแห้งพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงเนาะเพิ่น มาเฮือนโดยมาบ้านสายบุญพี่แหละ เพราะว่าเพิ่นขี่รถไถไปเนาะเช้านี้ก็โดยมากับผู้วงสองคนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าพ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ โดยพี่น้องเนาะเปิดคลิปมามื้อนี้ก็ มืดครึ้มฝนอยู่พี่น้องทางพี่ก็โพดโพเนาะ <laughs> ตกทุกมื้อเลย จะเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะนี่ เห็นแต่ครกตำบักหุ่งบ่ <laughs> ตำบักหุ่งว่านนี่บ่จักอันนี้เนาะ <laughs> พากันตำกินตอนแลงหั่นแหละ อ๋อสบายดีเด้อพ่อเฒ่า
สวัสดี
โดย ดังไผ่บ่นี่
เออลองไปก่อน
ติดอยู่บ่เลย
ยัง
มันสิ <laughs> อย่านั้นเปียกว่าจักเพิ่นคือเอาขึ้นไปดังอยู่พุ่น
มันเทะเทะ
ดังเมื่อวานนี่ก็ได้อยู่
อืม
เปียกจ้ะ เอาถุงยางดัง
เออใส่แค่ยางนี่แหละ
เอาไม้อ้อยหยังก็ได้อยู่
อืม เต้าอันนั้นคือว่าเนาะเราเฮ็ดบ่เป็นเด้
ดังไฟถ่า ไฟถูกหลอกเพื่อน
เตา ดังอันใส่เตาแก๊สนะมันเบิดอันนั้นบ่จักย่างบ่
มันหมดแล้ว
มันโดนแล้วเนาะ เบิดดังซะนี่
มาเติมมันเติมนั้นได้
ต้องได้ไปเติมใส่รถ
เคยเปิดเบิ่งแล้วบ่จ๊ะ
เพิ่นบ่ได้ค่อยเฮ็ดนะมีแต่ช่วงนั้นแหละเห็นเพิ่นอันน่ะ ทอดไข่อิหยัง
มีแต่ขออย่างนั้นใช้
ตอนเพิ่นมาเนาะเพิ่นอยู่นี่นะ
มาส่งมาชนแล้วมัน
ติดอยู่บ่เลยถุงยางเปียกครับ
จากอย่างนี้น้อยนึง
ฝนมันตกเนาะพี่น้องตกทุกมื้อมันเลยเปียกดินก็ได้ชุ่มอยู่
โอ้คือนี่แห้งเลย จาก
เช้านี่ก็ 8-9 โมงยังบ่เช้าอยู่ <laughs> มาฮอดเฮือนผู้วงเพิ่นก็เปียกเบิดพี่น้องสุ่มๆ ผ้าไหมใส่จักว่าได้บ่จ๊ะ
หายางไม่ก่อน
<laughs> มันบ่ติดหมดแดงไฟกันตีนข่อย อืม สบายดี
สบายดี
<laughs>
มาสองคนคือเก่า
มาสองคนคือเก่ามื้อนี้ <laughs> ไปไสกับสองคนเลยเนาะมีแต่สองคนเลยจ้ะ
ใจกับไปนำกันเนาะ
<laughs> โอ้โห
อ้าวหัวยังวันนี้
ไปใส่กับไปนำกันพี่น้อง เสือยังไงนี่คือบ่เก็บเกินอันนี้ไว้เพิ่นถิ่มแล้วบ่จังอันนี้ บ่จูด โอ้บัตรเติมเงิน
มันจะเฮือนลาย
อันนี้แหละพี่น้องเนาะใส่เติมเน็ตนะ
เออใส่มืดแล้วก็ใส่
เติมเบิดนี่บ่ได้ฮอดเดือนหนึ่งเนาะ
ของข่อยเด้อฮะ
ของเพิ่นเนาะ
แม่น
เปลืองเนาะเน็ตก็ได้
ไปเติมแล้วกระเป๋าแบบ
พ่อเฒ่าได้ซะมีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่พ่อเฒ่า
นี่นะ
เอออันโ
นี่ก็ได้ทราบมันทราบ
ทรเข้าโทรออกนะบ่
เออ
อ๋อ <laughs> รุ่นโทรเข้าโทรออก
จะมีเลยสายสาง จะซื้ออะไรยัง
ใช้ชากอะ ฮะ มันต้องยืมไปแก่สมัยแต่วันนี้ ไม่ทราบเลย
<laughs> หลานเอาไปก่อนติ มันเป็นก้นน้อยติเนาะของเฮาสากบ่ได้เนาะ
ใส่สากสีดำอยู่เฮือนเขาก็มีเลย
เออคนน้อยได้ มีหัวหามือคนแบบคนน้อยนะ
มีอยู่
เดติดเลย
สายสีดำดอกของแม่เขาบ่จัก
เออ
ว่าเพิ่นอันนั้นพี่น้องเอ้ยไปเฮือนแม่เพิ่นเนาะ <laughs> ตอนแรกว่านะว่านี่เพิ่นพากัน ล้างห้องครัวแป้นแล้วบ่จักเนาะ
ไปแล้ว
แป้นคักเลย
ตู้เย็นก็ย้าย
เออเพิ่นย้ายขึ้นแล้วแม่นบ่ คือสิแป้นคักแล้วบัดนี้ บักปีกันเนาะโห
เอาก็เอาบ่ได้มันอยู่สูง
สูงคักอันนี้ บักซ้อนแต่บักหุ่งนี่แหละมามื้อใดก็เห็น เห็นยามใดอยากกิน
พวกกินยามใดก็บ่เบิดจักเทื่อดอกมื้อหุงนี่นะ
ว่านี่ก็ตำเนาะพี่น้องเอ้ย
มีตลอดมื้อนี้
ตัวนี้ก็มี ว่านี่ก็กินแซ่บเมื่อฮอดเลย กินแล้วก็จักเป็นจักบ่แม่นบ่พิษบักหุ่งดอกเจ็บท้องจักพิษอีกินอีหยัง พ่อเฒ่าได้ยังกินมื้อนี้มีแนวกินอยู่บ่อยู่พี่
ย่างนึ่งข้าวจะคนเนี่ย แกงนั่นแหละแกง หม้อ
แกงหยัง
แกงชิ้นหมู
อ๋อแกงสิ
ใส่ผัก มันหวานโพด ยังเยอะแล้วเขาไม่กินเขาไม่ได้กิน
คนกำลังมีความหักทุกอย่างต้องหวาน
เออแซ่บเลยติอันร้านไผ่ได้แกงให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โหเนื้อแซ่บบ่ชิมมึงดู
แซ่บติ
แซ่บ
แซ่บ
ชิมสิป้าตุ๊ ทำนั่น ต้มกระเฮ็ดต้มหวานนะตุ๊
เอ้ยเอาได้ยินบอกไอ้ธงตอนในคลิปนะใหม่ๆอะไรก็หวาน
กิน พระเจ้ามาก็ตั้งสู้ตั้ง พระเจ้ามาก็ตั้งสู้ตั้งจำป้าตุ๊มาเป็นเฮ็ดเนาะ
เออเพิ่นคือสิมักหวานๆเลยจ้ะ
เออ
คือสิมักอยู่
หรือว่าเพิ่นมักหวานบ่หรือแนวใด ไปเสียเด้เนาะ
ไปใส่ได้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดกินเป็นอยู่ซะเนาะ <laughs> ดีกันเฮียนไปหั่นแหละพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะ มีแต่บอกไปหั่นแหละเนาะ โอ้บอกอย่างนี้ผู้วงนี่นะนี่แกงหน่อไม้ก็เป็นได้พี่น้องเป็นเนาะ <laughs> เจียวปลาก็เป็น <laughs>
แต่รสชาตินี่ยันมันบ่แซ่บ
อยู่ เออรสชาตินี่มีแต่บอกอ้าวบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดเป็นอยู่เนาะ เป็นทุกอย่างเลยนี่ <laughs> มาหาพ่อเฒ่าเนาะเพิ่นว่าว่าเสียงพ่อเฒ่าม่วนเว้าผู้ไทยนะ <laughs> เมียเจ้าก็เว้าแบบเจ้านี่บ่
ว่าในเดียว
คือว่าเราอยู่บ้านหยังบ้านเดียวกับเจ้าบ่
บ่
มันจะมา
เราอยู่บ้านจอมหาเนาะ อืม เสียงเราก็บ่ออกคือกันหั้นแหละเนาะมาอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่บ้านเจ้าบ่แล้วนะ
บ่อยู่บ้านจังหวัดพุ่นละ
เออเจะพ่อบ่เห็นตอนไหนทงเพิ่นน่ะนะเด้เพิ่นถามว่าคือบ่เห็นแล้ว
เพิ่นก็ถามมาคือกันว่าเป็นหยังคือบ่เห็นแม่เฒ่า
แม่น แม่เฒ่าเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะ ฟังเบิ่ง
เราบ่ได้มานำบ่เราว่าแนวนี้แหละ
เออ
เฒ่ามาผู้เดียว
มา
เฮ็ดทานไปก่อนได้จักรถแหละพื้นเจ้านะ ได้จักรถแหละ
นะครับได้รถเดียวแหละ
อ๋อวานนี่ค่ะบ่
ยัง ไปตัดเช้านี่ก็ ถ้าอยู่ทางพี่ทางบนเขาประคำตัด
อ๋อ
ไม่รู้ ตัวแรกถ้ามันขึ้นเช้าแต่ตัว ใหญ่ทั้งหมดแล้ว แต่วัน
อ๋อ
นี้แล้วมันติดเข้ามา
ถ้าเขาจังได๋เขาก็มาฮอดดอก คือว่า
<laughs> ตาม
ฟ้าอยู่ที่ไหนกันละ
อืมเพิ่นตั้งไพ่ถ่าพี่น้อง
ฟ้าอยู่ที่ไหนกันละ
เพราะว่ากระแจก็จักมีอันเดียวบ่ เวลาพอเฒ่ามาแล้วมันเข้ายากเนาะ มื้อนี้มานี่ก็เปิดเพลงเนาะ ใครแต่อยู่ไกล ได้เจ้าก็เย็นอันนั้นน้ำมันออกแล้วก็เฮ็ดใหม่บัดนี้ก็ผักมังหุงใส่แล้วก็แกงได้แซ่บได้
แกงใส่มะฮุ่งก็ได้
เออตัวเก่ามันหวานเด้
ก็ได้
<laughs> เฮาบ่มักหวาน
โยมันหวานโพดก็กินบ่ได้
ถ้ามึงคนนั้นก็มาไกลเนาะ
อ้าวอีหลีแหละ อันเย็นน้ำมันออกแล้วก็จังตามมังเพชรอีหยังใส่ใหม่ แล้วก็ปาดมังหุงลงพอดีคืออ่อมหมูเลย ปีนั่นก็สูงโพดเนาะมันเอาบ่ได้เนาะ
มา เรียนก็เพิ่งเจ้าคนนั้น
<laughs>
พอดีแล้วไพ่จะติด มันก็อย่าตั้งยากไงนั่นมีไพ่เลย
ฝนตกเด้
ฝนตก ทุกมื้อทุกมื้อแต่ก็บ่ได้แห้งปานใดแต่ว่าตกทุกมื้อ
ว่านนี้เพิ่นเอามะเขือกินเนาะ คือสิแซ่บ ผู้บ่เคยกินก็ว่าบ่แซ่บเนาะ เห็นทางน้องนัทเพิ่นกินกับตำบักหุ่งวานนี้เนาะ มะเขือหวานนี่แหละ เบิ่งคือสิแซ่บเห็นเพิ่นกินนะคะแต่ว่าเราบ่เคยกิน เราพันพื้นใหม่
บ่มีกระเจเข้ามาปีนเข้ามา <laughs> พากันปีน
ปีนเข้ามาเอาเนาะมันบ่มีอันนั้นเด้ เพิ่นดังไฟถาเนาะนึ่งข้าวเนาะ
ไฟฟ้าจะเข้ามาบ่
<laughs> มาอยู่
มาอยู่ดอก
จักหน่อยจักหน่อย
คือว่ามือส่งบ่
มาส่งมื้อนี้บ่
ส่งมานี่บ่
เพิ่นว่าว่านนี่ก็สิมามื้อนี้
คือ เพิ่นเว้าเมื่อวานนี่ว่าสิเมื่อส่งมื้อนี้
บ่ได้ไกลบางทีก็ตอนแลงก็ได้
แม่เขาบ่หาบ่ใช่ เนาะแม่เขา
<laughs> คือสิบ่ดอก
ไปใช้อีนั่นสิ
<laughs>
หาบ่หาบ่
เดี๋ยวว่าก่อนเขาสิมาเขาบอกแม่บ่เลยนะเด้
ต้องบอกอยู่แล้วหั้นแหละ ถ้าบ่บอกก็หาเนาะ
ไปเขาบอก
พ่อแม่ไผก็ต้องหาอยู่แล้ว
จักของแม่
ยันว่าเขาแบบเขาบอกแม่เขาแน่เขาจังมานะ
มาก็เมื่อพี่น้องเพิ่นว่าก็สิมาเรียนอยู่เนาะน้องเพิ่นก็หาก็เรียนอยู่ม.3 ติดอยู่ม.3น่ะเรียนจนจบบ่ว่าว่านี่
เดี๋ยวเขาไปผู้บ่าวแล้ว
<laughs> อุ้ย แดดออกแล้วพี่น้องมื้อนี้หาก็เห็นแดดมื้อนี้เนาะว้าติโต อันนี้แต่เก่านะสิเป็นสีเขียวเด้อพี่น้องอันนี้ถูแล้วมื้อนั้นเนาะ เลยมีแต่ดินนี่นะนี่รถมาจอดทุกมื้อเด้ แต่ว่าเราขี่มาเราบัดจอดอยู่นอกพู้นแหละรถก็เนาะ
แมวไผนะ
ทางหัวพู้นแหละ
สีแดงๆ
เป็นเดิน
แมวป่าข่อยว่าได้ เพราะว่าตอนข่อยอยู่ข่อยก็เห็นตลอดได้
บ่
สีขาวสีดำ
เพิ่น
บางเทื่อมันก็ขึ้นเฮือนนะข่อยว่า
กินข้าวกับหยังก็
กินข้าวกับแกงไก่
แกงไก่
แกงหรือต้มอ่ะ
ต้มบ่แม่นแกง
ต้มนั่นแหละแบบหมาเขาเจ้ากัด
เด็ก แบบมันมาก็สลัดสลัดเนาะมาเนาะ
จนสิบ่ย่างเลย
แบบอยากให้เจ้าของเรือนได้กินต้มไก่ โอ้ยมีแต่ไก่เฮาและสิเบิดเนาะ
แต่มันแบบมันกัดตายเดี๋ยวมันก็ปะนะ
ขวางเนาะแบบเห็นแม่เพิ่นไปหาเขาผัด
แม่ค่อยลุกมาแม่ข้อยก็เห็น
ไปหาเขาเขาก็บ่อันนั้นพี่น้องเอ้ย แบบบ่ให้ค่าเป็นกัดอิหยังเนาะเงินหั้นเนาะ ถึกแท้ต้องรับผิดชอบ
เจ้าว่าบ่มีเงินเจ้าว่า
อืม
อย่าได้จะได้ซะ
อยู่ใกล้กันนั่นแหละเนาะ
มันบ่มีอันคอกขัง
แล้วนี่แหละเลี้ยงมาก็ถ้าว่าไปกัดไก่เขาก็ต้องได้รับผิดชอบ อันนี้เพิ่นเพิ่นว่า บ่รับผิดชอบพี่น้อง
ปิดแล้วปิดแล้ว
บ่มีเครื่องตำเนาะถ้ามีเครื่องตำตำบักหุ่ง สู่พ่อเฒ่ากิน
นี่ละถึงอยู่นั่น
พ่อเฒ่ากินนำ
น้ำตาลก็มีเขาบอกเทศ
พ่อเฒ่าเพิ่นกินได้บ่
ได้แล้วก็ว่า
นะ
อืม
กินได้เลยมื้อนะ
มื้อนั้นบ่
น้ำตาลก็มีแล้วก็
เฮาตำเผ็ดโพด
โน่
เราก็ตำบ่เผ็ดเถอะ
บ่มีตรงมีหมักนาวหมักน้ำหวานนี่นะมันบ่ได้ใส่หมักนาวเนาะแต่ก็แซ่บอยู่ได้กินกับผักอันนั้นมา
สุดยอดเลยครั้งแรกเลยนะฮะ
แซ่บเลยข้อยเห็นข้อยว่ารู้สึกว่าอยากผักนางตู่เนาะพี่น้องเด้ สิได้กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> ดังไผแบบนี้แหละค่ะ
เพราะว่าเขาเช้าเลยจะไป
อ๋อจะไปจักโมงเช้านี่
เช้าก็เลย
ว่า เพิ่นไปตัดพื้นพี่น้องแต่ดึกๆเนาะอันตอนนี้ก็เป็นเวลา11โมงแล้วฮะก็มา ไวเนาะโมงก็
แม่น แป๊บเดียวก็ค่ำ
มื้อนั้นน่ะเจ้านอนอยู่พุ่นบ่หรือว่ามานอนอยู่นี่ทุกมื้อวะ
ว่าจะย้ายมาเนี่ยจักอะไร
อ๋อ
เบิ่งก่อนติ
ฝนนี่แหละนี่เนาะมืดมาอยู่ นั่นหากว่าไข่ดอกมันดีอยู่กระต๊อบแถวนั้นก็ ของไอ้เจิดนั่นก็ดีเด้
คันเที่ยวไปเที่ยวมากอะน้ำมันหลุดนี่แหละ
น้ำมันรถมันหมด
เออ
ไปเติบ
ใส่เจ้าใส่เท่าใดเทื่อหนึ่ง50บ่ 20,000
25
เอาเจ้าใส่ลิตรหนึ่ง
25
ลิตรหนึ่ง25บ่
จะได้หลายปานใดเนาะ
รถ 25
โอ้ยขนาดรถจักรเฮานี่นะ น้อยเดียวนะ
รถจักรรถนั่นเลยน้ำมันแดงนี่จ้ะ
น้ำมันแดงนะลิตรหนึ่งพวกเฮาเคยใส่แต่20,000กับ30บ่เคยซื้อแบบลิตรเป็นลิตรบ่ฮู้ว่าลิตรเท่าใด
25นะ
อืม
เมื่อวานนี่ก็เขาเจ้ามาถามทาน
แม่นขายดีเดะ แต่ว่าไม้นี่แหละ
มีแต่ช่วงหนึ่งยังบ่มีเนาะยังบ่ได้หา
เป๋าหนึ่ง35ว่าเพิ่นว่ามาซื้อนำมันลุงซูนนะ พอเฒ่าก็เดี๋ยวก็ได้จูดแล้ว
ไม่ได้ห้ารถกระบองนั่น
<laughs> อ๋อได้หารถพุ่นแหล้วเนาะ
เอามานี่แล้วก็ มือได้ถาม
อ๋อ
มันนี่ก็เอาอยู่ให้
อืมโดย ไปหารถก่อนจังกองเพิ่นว่าเนาะ
ที่ห้ากองแล้ว เฮ็ดกองน้อยเอาตะกอน
สิหารถ
อืม
นะเฮ็ดกองใหญ่
นานมาทีเด้ไอ้ธง
เด้
ฮอดซะแล้ว
เสียงรถมาแล้วมาแล้ว น้องโศกกับเพิ่นมาหลิ้นอยู่นี่เนาะ
นี่หมด
<laughs> ย่างอยู่ดอก
ตัว ผมเพิ่นน่ะนะพี่น้อง
เออ เพิ่นอาจจะเมื่อมื้อแลงนี่บ่หรือมื้อใดพังเบิ่งว่าเผื่อสิเปิดเทอมบ่แม่นมื้อเดี๋ยวนี้
ไปถามเลยเรามา
เดือน9 โอ้โหเนาะ ถามน้องนัดเด้อ FC เพิ่นถามตอนอันบ่ได้ถ่ายคลิปนะตอนถ่ายคลิปนะว่าเป็นอยู่เพิ่นชื่อเพิ่นน่ะบัดจบคลิปแล้วแล้วบ่รู้จักซ้ำติ เพิ่นบอกอยู่พี่น้อง แม่นบ่
แม่นอยู่ดอก
เพราะว่าเพิ่นทากับอันนั้นทาอันนะไข่เข้าเฮือนพี่น้องเพิ่นอยากอันนั้นเนาะ
โดยนะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางไอ้ทงเพิ่นก็มาแล้วบัดนี้
เพิ่นหากะขี่มาแต่ <laughs> เห็นหน้ากันแล้วก็หัว
อย่าเบรกแห้งหลายว่าได้
เขาสิเป็นอันนั้นแหละนี่ <laughs> จอดไว้อยู่นอกผู้พี่น้องรถกันเนาะเฮารถเฮานะ
คือเพิ่นหลอกกันหลอกประตูผู้เฒ่าเข้าบ่ได้เลย
เพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นอยากนึ่งข้าวเนาะถ้าอ้ายธงมาแต่เฮือนแม่เพิ่น
สิตามเพิ่นกินบ่
<laughs> พ่อเฒ่าเพิ่นท่า <laughs> ยิ้มไปเปื่อยแล้วพ่อเฒ่านี่เนาะเออ ให้ร้านไผ่ตำมะฮุ่งให้กินเด้อ <laughs> มีแต่มะฮุ่งพี่น้องเนาะ
เก็บสุเพิ่นมาแต่ไสเนาะ
เพิ่นขายอันเข้ามา
เพิ่นน้องเหลบ่ นี่สุเพิ่นพากัน
มาเบิ่งทางในพี่น้อง
ถูพื้น
เนาะ เพิ่นย้ายตู้เย็นขึ้นมาเทิงแล้ว
ถูพื้นในห้องน้ำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเปื้อน
อิหยังอันนี้
สบายดีไอ้ทง
สบายดี
ไม่มีอะไร มีแต่ปีอันหนึ่ง
โอ้ยไหนยังตบหนา
เอ้าไอ้ทงสบายดี
สบายด
โอ้ย
ี
น้องนัดสบายดีเด้อ อ่า สื่อหมวนเนาะแฟนจ้ะเนาะ
ไม่ยัง
เพิ่นทูวานนี่แน่นอนนี่แฟนขักอันนี้บัดนี้ หนึ่งข่าวอีกว่าดิจ้ะ หนึ่ง พ่อเฒ่าว่าที่หนึ่งเพิ่นหนึ่งเองเลยเนาะเพิ่นหนึ่งให้ โอ้มะเขือ เพิ่นทูวานนี่พี่น้องเนาะทูนั่นแถวนี้แหละ
ไปถ่ายเอานะ
ถ่ายเอาหนึ่งข่าว โอ้เพิ่นหนึ่งข่าวอะไรพี่น้องทางนี้กะ หนึ่งข่าวก็เป็นติ
เป็นแบบนี้
กินข้าวแล้วบ่แล้วมื้อนี้
กินได้
หนึ่งข้าวให้พ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นมาไว้แต่เช้านี่ไหนแล้วบ่แล้วข้าวนะ
บ่มีใครอยากกินข้าวเช้าก็เลยมันนึ่งข้าวเที่ยงกิน
ข้าวเช้าเจ้าก็บ่ได้กินบ่
แห้งจะแท้นะ
<laughs> เขาเพิ่นเอามาแต่บ้านมาจักงามๆ มื้อนี้บ่สิเมื่อหรือมื้อใด
จ้างไปเด้อ
<laughs> อ้ายคือเรียกว่ายังบ่ได้เข้าเรียนบ่เดือนเก้าพุ่นแล้ววะ
อืมเดือนเก้า
ยังโดนอยู่เด้
เนาะ
เก็บออกมาเลย
เพื่อสิได้เรียนเนาะ
บริเวณเครื่องผู้ใด
ดูสิ่งนี้
เพิ่นนึ่งข้าวให้พ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวเช้า
มีแต่ใส่กระสอบ มีกระสอบก็ใส่กระสอบนั่นแหละ ถึงเก็บเมื่อบดได้ดิ มีแต่เครื่องน้องดี
ตัวนี้ก็ เอามาหน่อย
ตัวเลย เอาเลยแหละกูเอากูบ่อยากมา
<laughs>
มัน
ยืนยิ้มไปทางนี้จ้ะ
ตากะตี ตะตุยตุยโหดเลยบ่นุ่ง
โอ้อย่าตบกันนึ่งข้าวให้สุกก่อนนะ
เอาจบด้วย
มันคือควันแถมติดอยู่บ่
ติดไผน่ะ
มันควันเนาะมันบ่ติด
เสียงเพลงกันเนาะโอ้ย คนละญาติดิ มื้อหน้าดังโคก
อย่าย่านหยัง
โคกมาวันโคกแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะแม่นดิ
<laughs> ใส่เบิดเลยแหละ บ่มีน้ำอัดบ่นะ มันเปียกเนาะมันบ่ติด
มีแต่บักหุ่งหัวในทง
มันควันอยู่
ก็ติดอยู่เฮ้ย ว่ามันอันนั้น
ดินมันอันนั้นเด้มันเป็นชุ่ม
จู้ใส่ โอ้ยอันนั้นจ้ะ เอาอันเนี้ย คือก่อน
โอ้ย
ใส่ประตูเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวมันกำลังขึ้นกำลังติดกำลังติด มันอันนั้นเนาะดินชุ่มเนี่ย
เอามาเลือกโทรศัพท์หน่อยดำกับสายสากนะสากไว้ก่อนแบตเบิดบ่ได้ถ่ายคลิป แบตเบิดก่อน
อยู่นี่จ้ะ
เอ้าก็อยู่ในโทรมา
บ่ได้มี
ที่นี่เหรอ
มันบ่ได้มี
ระวังเหยียบเลยกระปูเด้อมึงลงมางานหนึ่งนะ
เสียงเพลงขนาดนี้
เพิ่นเปิดเพลงพี่น้องเนาะ น้องนัดเพิ่นกำลัง <laughs> นึ่งข้าว <laughs> นึ่งข้าวให้พ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นมาแต่ตัดไม้พี่น้องเพิ่นไปแต่เช้าพู้นแหละก็เลยเพิ่นนึ่งข้าวให้เพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นดังไผเด้ เพิ่นถ้ามาแต่เฮือนแม่เพิ่นเนาะเพิ่นไปเฮือนแม่เพิ่นในดงกันเนาะพี่น้อง โดยเอาคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี